สวัสดีค่ะ จันทิราสุธิกรชัยค่ะ เป็นผู้ช่วยวิจัยอยู่ที่ภาควิชาพยาธิโปรโตซัว คณะเวชศาสตร์เขตร้อนค่ะ ทำงานกับอาจารย์เยาวลักษณ์มาประมาณ 8-9 ปีค่ะ อาจารย์ก็จะสอนเสมอว่าให้อ่านหนังสือเยอะๆ เพราะว่าถ้าเราไม่รู้อะไรเนี่ย ถ้าเราอ่านเยอะเราก็จะทราบ อาจารย์สอนเสมอว่าให้เราดูว่าเป้าหมายของเราคืออะไร แล้วค่อยคิดหาวิธีการว่าวิธีการที่เราจะไปถึงเป้าหมายนั้นเป็นยังไง อาจารย์ก็จะคอยหาโอกาสต่างๆ หาวิธีการต่างๆเนี่ยมาสนับสนุน ไม่ว่าจะเป็นหาผู้เชี่ยวชาญมาให้คำปรึกษา หรือว่าหาเงินทุนมาสนับสนุนงานวิจัยของเรา อาจารย์จะรับฟังความคิดเห็นของนักวิจัยว่าทำแลบแล้วมีปัญหาอะไรไหมก็จะไปปรึกษาอาจารย์ ถ้าอาจารย์ให้คำตอบไม่ได้อาจารย์ก็จะหาคนที่มีความสามารถเนี่ยมาช่วยเราได้ ถามว่าประทับใจกับอาจารย์ไหมก็ประทับใจอาจารย์มาก เพราะว่าไม่เฉพาะแค่เรื่องงานเท่านั้นที่เราคุยกันเรายังคุยเรื่องส่วนตัว แล้วก็อาจารย์ยังสอนหลาย ๆ เรื่องในการดำเนินชีวิตอีกด้วยค่ะ คือปกติเนี่ยพวกเราที่ทำแลบด้วยกันหรือก็ลูกศิษย์อาจารย์เนี่ยเวลาเรียก advisor เราจะเรียกกันว่าแม่อยู่แล้ว เพราะว่าอาจารย์จะเป็นคนที่ นอกจากจะเป็นอาจารย์แล้วค่ะอาจารย์จะสอนเราว่าเราควรวางตัวยังไงกับผู้ใหญ่ เราควรเวลาเราพูดจาเนี่ยเราต้องพูดจายังไงกับผู้ใหญ่ คืออาจารย์สอนไม่ใช่แค่วิชาการ แต่อาจารย์สอนเราถึงการดำเนินชีวิตที่ถูกต้องการวางตัวที่ถูกต้องในสังคมอะไรอย่างนี้ด้วยค่ะแล้วอาจารย์ก็ชอบชวนพวกเราไปทานข้าวเวลาเราทานข้าวกันก็จะเหมือนรู้สึกว่าเราเป็นคนในครอบครัวเดียวกันด้วยค่ะ ปกติเราก็จะเรียกว่าไปหาแม่ ถ้าเกิดเราจะไปหาอาจารย์เราก็จะไปหาแม่ไปหาแม่อย่างนี้อยู่แล้วเป็นปกติ
สวัสดีครับ I'm Dr. Hirotake Mori. I'm a medical doctor from Japan. Now I'm a PhD candidate researching intestinal protozoa under Ajahn Yao. I really thank Ajahn Yao and I'm happy to be here. In academic way, Ajahn Yao is just excellent. Not only she is a top researcher in protozoa area, but also she really has a very broad knowledge about everything in tropical medicine. She always gives us many ideas. I'm so excited whenever I have a chance to discuss with her. In addition, she supports me in every way. She gives us so many opportunities for study and also like introducing so many people to progress our study. Again, I'm so happy to be here and I thank Ajahn Yao so much. Thank you.
สวัสดีค่ะ ดิฉันสัตวแพทย์หญิงนิพาธรรมสวนพิเจริญ เป็นนักศึกษาปริญญาโท ภาควิชาพยาธิโปรโตซัว คณะเวชศาสตร์เขตร้อนมหาลัยมหิดล โดยมีอาจารย์เยาวรักษ์สุธนะเป็นอาจารย์ที่ปรึกษา เหตุผลที่เลือกอาจารย์เยาวรักษ์สุธนะ เพราะว่าอาจารย์เป็นอาจารย์ที่มีความเป็นอาจารย์ค่อนข้างสูง อาจารย์สามารถถ่ายทอดวิชาความรู้ให้กับนักศึกษา มีความสามารถในการที่จะอธิบายสิ่งต่างๆ ได้ค่อนข้างเยอะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคืออาจารย์เป็นคนที่ให้โอกาสแก่นักศึกษาทุกๆคน คือถึงแม้ว่าเราจะไม่มีพื้นฐาน ในการทำวิจัยมาก่อนเลย อาจารย์ก็บอกเสมอว่าทุกอย่างสามารถฝึกได้ ทุกอย่างสามารถเริ่มต้นทำได้ เราจะเรียกว่าอาจารย์เยาว่าเปรียบเสมือนแม่ของเราคนหนึ่ง เพราะว่าอาจารย์ไม่ใช่เป็นแค่อาจารย์เท่านั้นที่สอนเรา แต่อาจารย์ ยังเป็นเหมือนแม่คนหนึ่งที่เราสามารถปรึกษาได้ทุกเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องส่วนตัว เรื่องงานหรือเรื่องการเงิน แม่พร้อมที่จะเปิดอกรับ ฟังปัญหาแล้วก็ช่วยเราแก้ปัญหาได้ทุกเรื่องค่ะ สุดท้ายนี้ก็ แสดงความยินดีที่อาจารย์ได้รับตำแหน่งคณบดีของคณะเวชศาสตร์เขตร้อน แล้วก็ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขอขอบคุณอาจารย์ ที่เป็นทั้งแม่แล้วก็เป็นอาจารย์ที่ดีสำหรับลูกศิษย์คนนี้เสมอค่ะ เป็นกำลังใจให้อาจารย์นะคะ สู้สู้